จริงอันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับของท่านนายกอันวานะครับเพราะท่านตั้งเป็นเท่าตามข่าวที่ตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะแต่ว่าเวลานี้มันดราม่าเรื่องครอบงำเยอะเหลือเกินนะครับขนาดยังไม่ทำอะไรนี่มันก็ปัญหามันเยอะไม่มีอะไรไปแทรกแซงเนี่ยผมว่าความคิดเรื่องครอบงำกับแทรกแซงเนี่ย ควรพิจารณาอย่างเข้าใจมัน
ตั้งท่านอดีตนายกทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของการพูดคุยสันติสุขชายแดนใต้ของไทยให้คืบหน้ามากขึ้นไหมคะ
จริงๆอันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับของท่านนายกอันวานะครับเพราะท่านตั้งเป็นเท่าตามข่าวที่ตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับแล้วก็ในกรณีท่านนายกทักษิณก็เป็นเรื่องส่วนตัวท่านเหมือนกันเพราะว่าท่านเองก็อยู่ในลักษณะที่เป็นบุคคลสำคัญในระดับโลกนะครับเพราะนั้นท่านก็ไม่ได้เป็นแค่ที่ปรึกษาส่วนตัวอันวาก็ยังเป็นที่ปรึกษาอีกหลายประเทศนะครับเพราะว่าประสบการณ์ความสามารถของท่านที่แก้ไขปัญหาประเทศไทยจนบรรลุผลแล้วต่างประเทศเขายอมรับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆประเทศก็อยากเห็นอยากได้รับคำปรึกษานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนของรัฐบาลไทยเนี่ยการที่ท่านทักษิณซึ่งเป็นคนไทยและมีความรักชาติไทยเนี่ยการที่ไปเป็นที่ปรึกษาท่านอันวาก็อาจจะมีส่วนช่วยทำให้การส่งเสริมการพัฒนาในระหว่างสองประเทศในพื้นที่เนี่ย ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงเป็นประโยชน์นะครับมากน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ยังตอบแทนไม่ได้และก็ยังตอบอนาคตไม่ได้แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ในส่วนของรัฐบาลไทยอะฮะจะมีการให้ท่านนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก็ท่านนายกทักษิณก็เป็นคนที่แสดงความเห็นต่อสาธารณะมากอยู่แล้ว ท่านเป็นที่ปรึกษาได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์หรือกฎหมายที่อนุญาตให้ตัวท่านสามารถมีบทบาทได้อย่างไรถ้าหากว่าสามารถเป็นที่ปรึกษาได้ในทางกฎหมายไม่มีปัญหาเราก็อยากรับฟังอยู่แล้วเพราะประสบการณ์คนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา การได้รับฟังก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของประเทศ
เราได้ดูข้อกฎหมายไว้บ้างหรือยังครับว่าได้ไม่ได้ยังไงครับ
ก็ยังเลยครับเพราะยังไม่ได้ดูละเอียด เพราะว่า ท่านจะเป็นที่ปรึกษาของใครหรืออะไรเนี้ยก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามีความผูกพันสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและประสบการณ์ที่ท่านทำงานกับเราในฐานะที่เราเคยเป็นสมาชิกพรรคด้วยกันเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปัญหาเราก็อยากรับฟังปัญหานะครับแต่ว่าเวลานี้มันดราม่าเรื่องครอบงำเยอะเหลือเกิน นะครับขนาดยังไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ปัญหามันก็เยอะนะครับเราก็คงดูว่าท่านเองท่านสามารถแสดงความเห็นต่างๆต่อสาธารณะได้อยู่แล้วไม่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคอื่นๆหรือใครต่างๆก็ตามจะหยิบเอาข้อทัศนะข้อคิดเห็นท่านไปใช้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทั้งหมดเพราะนั้นอย่างที่เราจัดสัมมนาที่หัวหินเราก็เรียนเชิญท่านนะครับไปให้ความรู้เราให้ความคิดเห็นเราต่อเรื่องสถานการณ์ ในทางสากลทั้งหมดและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเอเชียและประเทศไทยเพราะนั้น มันไม่จำเป็นต้องมีรูปแบบอะไรครับเพราะว่าท่านก็แสดงความเห็นท่านอยู่อย่างสม่ำเสมอเราก็สามารถใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่เราเห็นด้วยก็หยิบมาทำงานได้อยู่แล้ว
ถ้าลองเราจะชี้แจงกับประเทศในอาเซียนยังไง ถ้าเกิดว่า ในสถานะของบทบาทของคุณทักษิณกับประเทศไทยเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกัน
ผมไม่เข้าใจคำถาม
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณทักษิณไปก้าวก่ายกิจการภายในประเทศในอาเซียนเนี่ยเขาต่างอาเซียนเขาจะมองยังไง มองว่าคุณทักษิณคือฐานะ คนไทยหรือเปล่าประเทศไทยหรือเปล่า
มันไม่มีอะไรไปแทรกแซงเนี่ยผมว่าความคิดเรื่องครอบงำกับแทรกแซงเนี่ย ควรพิจารณาอย่างเข้าใจมัน สมมุติว่าถ้าประเทศอาเซียนประเทศใดประเทศหนึ่งเขาเชิญใครไปเป็นที่ปรึกษามันก็เป็นสิทธิของประเทศนั้นที่เขาจะดำเนินกิจการภายในส่วนความคิดเห็นนั้นผู้นำประเทศเขาจะเอามาใช้เขาก็เป็นสิทธิ์ของผู้นำประเทศที่เขาจะแสดงความคิดเห็นซึ่งเขาเอามาจากใครก็ได้เพราะนั้นมันไม่มีเรื่องครอบงำเรื่องผู้นำอาเซียนจะรู้สึกไง อันนี้คิดกันไปเองนะครับคิดไปแบบนี้บางทีเดี๋ยวดราม่าก็เกิด นะครับเวลานี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยผู้นำอาเซียนต่างๆที่เจอกันก็คุยกันผมไปประชุมครั้งสุดท้ายรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน ADMM ที่ลาวก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ผมจะไปเวียดนามพรุ่งนี้ก็ผมก็ไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยไม่เคยอยู่ในประเด็นที่เราตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามหรือตั้งมาพูดคุยกันส่วนใหญ่เราจะพูดถึงการร่วมมือกันที่ให้เกิดประโยชน์กับทั้งสองประเทศในฐานะรัฐไทยกับรัฐต่างๆในอาเซียนเพราะนั้นประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นครับ
แต่มันที่เข้าใจครับเข้าใจว่าต่างประเทศในอาเซียนนะเข้าใจว่าสถานะของคุณทักษิณกับประเทศไทยเนี่ยบทบาทในการทำอะไรในอาเซียนเนี่ยคือแยกออกจากกันใช่ไหมครับที่คิดว่าประเทศในอาเซียนเข้าใจนะครับ
คือผมว่าประเทศต่างๆในอาเซียนเขาคิด แตกต่างจากสิ่งที่คุณตั้งคำถามผมว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้น โอเคนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ